นี่ซุปมักมี่ หอมเขาเดี๋ยว เอาพริกกะจี้ ปิ้ง ตำป่นใส่ มักมี่ฮะ ตำป่นปลาก่อน ซุปมักมี่ ต้มปลา ปลาคอ ปลาช่อน ป่นปลาช่อนใส่ ตำปลาคอ ตำปลาคอ โอ้ตาเกือบขึ้น จ้ะ ป่นปลาใส่ ซุปมักมี่ ซุปขนุน ใส่ไปเลยเบิดเกลี้ยงมักมี่ข้าวต้มแล้ว ใส่ไปเลย นี่เนาะ อันนี้ง่า ต้นนี้ขัวแล้วตำแล้วนะคะ ใส่ง่ามันจังแซ่บมันจังหอม เฮ็ดหมักหมี่ ใส่งา อันนี้ มาต้มน้ำป่นปลา ต้มน้ำปลาแดกปลาร้า ใส่ ต้มน้ำปลาร้า ใส่หอม <coughs> หอมเฮาซอยไว้เลย สะระแหน่หอมเปรี้ยชีหอม ต้นหอม ไป โอ้เป็นตัวเสร็จ ไปแล้วล่ะค่ะ สุปหมี่ค่ะ เป็นตัวเสร็จ ชิมเบิ่ง อืมอืม แซ่บอร่อย